แต่วันที่ห้านี่ ตีกระโพนกรรมการคนละชุดครับ ที่น้ำพีกับดงช้างดี มา โอ้สดด้วยกันทั้งคู่ครับ ก็ยังคาใจอยู่ครับกับบุญผ่อง ที่รอวันล้างตาอยู่ครับ เพชรยอดดอย มายกแรกยังไม่มีอะไรเจ๊ ยกสองครับ เพชรยอดดอยครับจากจังหวัดตาก น้ำเงินอุตรดิตถ์ครับ เพชรโก้ เสียบ เพชรยอดดอย จับเข้าหาครับ มาปักปักเพชรโก้ มา หนักด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วครับ ยับปักขวาเตะ สับโอ้โหเพชรโก้ มา รอบวกรอสวนครับหมัดขวาเพชรยอดดอย ปักเพชรยอดดอย โอ้โหเม็ดต่อเม็ดครับซ้ายเพชรโก้ ขวาเพชรโก้ รวบจับ รัดลอกเกาะเสียบเพชรยอดดอย ตีเพชรยอดดอย มานอกกับในครับแบบนี้ นอกกับในใครจะกินครับ ขยับสับเพชรโก้ รวบเปิดหักขยา มา เอาเข้าไป ของนอกกับของใน โอ้โหสดเจอสดแบบนี้ แรงเจอแรงครับสับเพชรโก้รวบจับรัดลอกเกาะ อาชีพหนึ่งพัน แจ็คสเปโร่อาชีพแดงหนึ่งพันตีเพชรยอดดอย แยก แยกก่อนครับ โอ้โหอยู่ที่ร่างกายแล้วครับแบบนี้ซ้ายเตะเพชรยอดดอย จับ ขจับ สับเพชรยอดดอยเพชรโก้ ถือ โอ้โหวังเจ้าเครนครับจากจังหวัดตาก ถอยหลังหกล้มครับ ตากเพชรยอดดอยไอ้ยา มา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 ตากเพชรยอดดอยเพชรโก้ รวบเพชรยอดดอยเฮ้ย เชิด เพชรยอดดอยเด็ดไอ้ยา เอาเข้าไป เออ ไหนแพ้เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย เออ แต่เพชรมาบอกมุมผิดนะไข่มุก แดงมีอาชีพหนึ่งพันครับจากแจ็คสเปโร่ ปัก ปักเพชรโก้เพชรยอดดอย สับเพชรโก้เพชรยอดดอย รวบจับเชิดหักเพเพชรโก้ อาดอก ไม่สนอยู่แล้วครับเพชรยอดดอยปักเพชรโก้ จับเพชรยอดดอยสับสับเพชรโก้สับเพชรยอดดอยสับเพชรโก้ โอ้โหตาโคตักสับตาโคตัก สับครับสับเพชรยอดดอยสับเพชรโก้เพชรยอดดอยเพชรยอดดอยเพชรโก้ไอ้ยา เฮ้ย พี่น้อง มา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 วัดป่าเศร้า เฮ้ย จับสับ เทแข้งขวาเพชรเพชรโก้สับเพชรยอดดอยรวบตีเพชรยอดดอย เฮ้ยนอกกับในใครจะกินนอกกับในเพชรยอดดอย สับเพชรยอดดอยเพชรโก้เสียเพชรยอดดอยเพชรยอดดอยไอ้ยา ไอ้ยา เอาเข้าไป ขยับขยับ ปักเพชรโก้ เฮ้ย สับเพชรโก้ สับเพชรโก้เพชรโก้เพชรยอดดอยรวบเฮ้ยเฮ้ยเสียเพชรยอดดอย เสียเพชรยอดดอย นอกกับไปเสียเพชรยอดดอยไอ้ยา โอ้โหตามกันต่อ วัดป่าเศร้า รวบจับขยับเสียบกับสับ เสียบกับสับ ขยุบขยับขยับกันหมดถีบเพชรก็สับเพชรก็ถีบเพชรก็ เสียบเพชรยอดดอย เอาหัวเสียบเพชรยอดดอยเพชรยอดดอย เพชรยอดดอยเพชรยอดดอยเพชรโก้เพชรยอดดอยเพชรยอดดอยไอ้ยา สับ โอ้โห มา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  โอ้ปากไอ้ยา โอ้ โอ้โห แดงเมียฉีดหนึ่งพันน้ำเงินมีห้าร้อย จัดไปยกสี่ มา สุดๆครับ ปักปัก แทง ปักปัก ใครกินใครใครกินใคร รวบล็อกตีเด็ด ตีเพชรยอดดอยเพชรยอดดอย เฮ็ดเสียบ มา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 ปักเพชรโก้เพชรยอดดอยเสียบมา มาต่อ จับ เพชรจับแทงเพชรสับเพชรโก้ รวบจับตีเพชรยอดดอยเพชรโก้เฮ็ดเสียบเพชรยอดดอย เพชรยอดดอย มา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 จัดไป จัดไปอย่าให้เสีย ปัก โอ้โห โคตรมวยครับวัดป่าเศร้า ปัก จับต่างคนต่างสับ รวบเสียบเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดไอ้ยา มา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  ตาต่อ สุดสุดโหดห้าบุทอง ปากเพชรยอดดอย โอ้โห โหดจริงๆครับ ปักคนดอยจากจังหวัดตากปักไอ้ยา ไอ้ยา เฮ้ยไอ้ยา โอ้โห พี่น้อง โอ้โห ป้าจัดก่อนดีอย่างนี้นะครับ ปักมวยสดๆมาให้ดูครับ ป้า เชิด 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 โอ้โห ป้าอยู่ที่ร่างกายเลยครับ ปัก หมดยก โอ้โหหัวใจ ยกสุดท้ายครับ โอ้โหขอบคุณ จริงๆแล้วผมประกบมวยไม่เก่งนะครับผมเก่งถาม มาถามพวกเรานี่แหละครับช่วยกัน อยากดูคู่ไหน แม่อยากคู่หน้าเหมือนกันครับก็แฟนมวยอยากดูครับคู่หน้า เฮ้ยจับ ปักปักปัก โอ้โหวันนี้ ว่าร่างกายครับ สับ มาเพราะต่างคนต่างสับครับ เหนียวครับปัก โอ้โหเหนียวหนึบมาเลยครับ โอ้โห หวังเจ้าเคมาวันนี้แม่สุดๆเลยครับ ขอบคุณครับอาจารย์ปอนครับเพชรโก้ แม่มาเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์ครับ เตเร่งตะโพนลัว หมดยกสุดท้ายขอโทษครับแม่น้องขอโทษพี่ครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด เออเฮ้อเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วขอบคุณอาจารย์ปอน นะครับโอ้โห <laughs> โอ้โห เอาโนนไปรับกับแจ็คสเปโร่ท้ายรถโนนพินิจโนนโนนท้ายรถวีโก้ดำโนน
กรรมการครับเดี๋ยวขอมาหนึ่งแล้วเตรียม
โอ้โห
เอาดูกล้องดูกล้อง